อันนี้นั่นน่ะที่บ้านปูที่ขาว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 
จ้าปู
ขาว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 มาเปิดมามามาให้กันไม่รู้แล้ว แต้มขันหาให้ขันเอาเราแต้มขันแต้มขันหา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 ข้ามขันหาหาแล้ว
แต้งขันหาแต้งขันหา
อันนี้นั่นเราตัวที่ขาวขาวขาวขันเอาลูกเราแล้ว แต่แต่ข้าเคยบอกเนาะอันนี้มันเหมือนกันไปแล้วว่ะ อืม เอออัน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  เออ
บ่แม่นพอคอยได้ลูก ปูคุ้มเด้อลูกเด้อ ปูคุ้ม
เอาแม่นๆเด้อปูงวดนี่
แม่นลูกแม่นลูก อยู่กับปูคุ้มเพิ่นเด้อลูกเด้อ
เดี๋ยวมันถือเป็นบางคนเด้อปูมันถือสู่คนเด้ ก็จะมีแห้งเฮ็ดแห้งสร้างหลายเด้ เปิดขุมทรัพย์เลย เออเปิดขึ้นมาจากร้อยล้านมาแบ่งกันในลูกหลานกัน
ปูสวมเพิ่นเนาะลูกเนาะ
เออ
พ่อสิบอกดอก
แล้วเราหาที่บอกหาที่บอกหาหาที่เขาบอก ไอ้เราเราเราถามไปที่ตู้ที่จะขาวพันข้ามา กับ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 ตา เออพันข้ามา เออคุ้มเขากับ เราเบิ่งหลวงดอกคำข้าวหลังเขาเขา หลังนี้เขากับเทปเรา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  เราได้ใจไหนเดี๋ยวหนัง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 แรงแรง ได้ได้
ใจสิได้เบิ่งหนัง
ไอ้เขากับเรื่องนั้นเขาเขาเขากับได้เยอะ บางน้ำเขากับได้แล้ว แล้วบาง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 หนัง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 
แม่นาค
เอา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 เขาเขาจะเขาจะหนักอย่างนี้ เขาเขาเอาเขาคือขายขายบ้าง
พญานาค
เออบ้าองบ้าบ้าเออมา แล้วเขาขายไปถึงหายเนี่ย ทำเงินอ่ะแต่แต่เมื่อที่ป้าก็เอาอีกแล้วก็หนังอ่ะ ที่เอาหนังอีกแล้ว
จ้า
งวดที่มาเอาหนังอีก
งวดที่มาก็เอาหนัง
เอาหนังมาที่ มาขายเขตขายนั่นขายนั่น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 
จ้า
เอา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 ขาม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 เอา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 
จ้า ตัวใดล่ะปู
เอาสามตัว
สามตัวแม่นๆรถปูหนึ่งนี่นะ
เอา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 
มีสาม
โอ้มีสามมีสาม
บอกบอกว่าถือ เฮ็ดจังได๋สิถือเขา
มือใส่ตัวปู อืม
หาน้องขับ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 กันแล้ว
หาหนึ่ง
หาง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 ขับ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 
เบิ่งนั่งซองเบิ่งคักๆก่อนเด้อ
คักๆกันเด้อว่าซั่น
แล้ว
เพิ่นว่านั่งส่องเมืองคักๆกันเด้อครับ
แต่ถ้าเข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 ากันได้หาหา
อืมปู่เพิ่นกำลังส่องเมืองอยู่
คักๆเด้อปูเด้อ
อืม อืมกำลังส่องเมืองอยู่ครับอืม
มันไม่หาหาหา
หาสาม
มันไม่หา หาหาหา
หาสาม
หาท้องขาม
หาสามสาม
หาสามสามมาสั่น
สอง
หาท้องขาม
ครับหาสามสาม
ห้าสองสาม
หาท้องขาม
อ่าหาสองสามหาสองสามมาสั่น
หาท้องขาม
ห้าสองสาม
ครับหาสองสาม
หาท้องขาม
อ่าหาสองสามนะครับเด้อ
หาท้องขามขาม
ค่ะ
หาท้องขาม
ปูก็เบ้าออกแขวคล้อง
ห้าสองสาม
อะไร หาท้องขามอันนี้ตายแล้วหาท้องขาม
หาสามสาม
จ้าได้ยินแล้วพอ
หาท้องขาม
ห้าสองสาม
ห้าสองสาม
เอาได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
ห้าสองสามมันบ่ปู
เอาแล้วนั่นหาท้องขาม
อืมหาสองสามสั่นครับ หาสองสามสั่นนะครับเด้อ
เอาแม่นๆครับปูเอ้ย
อืม
ห้าสองสาม
บ่ได้เบิ่งหนังดิ
อืมยินบ่ครับอืม
เอาเอาเอา
หาหาสองสามนะครับเด้อ
เอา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 
สองตัว เอาค่ะ
เอาหาเก็บเอาหาเก็บเอาหาเก็บ
ห้าเจ็ด
ห้าเจ็ด
เอาหาเก็บเอาหาเก็บ
ห้าเจ็ด
ห้าเจ็ด
หาหาเจ็ดนะครับหาเจ็ด
แม่บ่ปูห้าเจ็ด
ห้าสองสามกับห้าเจ็ด
โอ้แม่นนะคะห้าเจ็ด
หาเจ็ดนะครับหาเจ็ดนะ
เห็นแล้วขา
ห้าสองสาม
สองตัวหาเจ็ดเด้อ
เห็นแล้วห้าเจ็ดเห็นแล้วห้าเจ็ด
ห้าเจ็ด
หาเก็บ
สองตัวห้าเจ็ดนะคะ
อืมครับเห็นเห็นแล้วหาเจ็ดเปอร์เซ็นต์ครับ
เอาหนังก็เอา
เอาหนังจ้า
คือเก่า
อืมหนังคือเก่านะครับเด้อเพิ่นจังได้หนังนะครับเด้อ
เก่า
หนังแม่นาคพระโขนง
ห้า
มีพญานาคพร้อม
จ้า
มา
ท่าน
มาทางข้ากันแล้วเรา
อืมอ่ะ
จ้าห้าสองสาม
อืม
อยากได้หลายดังแล้วได้
นะคะสองตัวห้าเจ็ด
อยากได้หลายดังแล้ว
อยากได้หลายอย่าง
เออ
แล้ว
อยู่ จ้า
อยากให้ข้าถาบ้าบ้า บ้าบ้าบ้า
ให้ลูกหลานถือ
โอ้อยากเฮ็ด
อืม
สมมาตรปรารถนาบ่ได้ปูเอ้ย
ศาลาน้ำ โอ้อยากเฮ็ดศาลาน้
อืม อืม
ต้นเงินก็เป็นต้นใหญ่กว่าเก่า
จ้า
บาปูเนาะ
อืม
ได้หลายๆมาให้สลาน้ำ
ถ้ามันมาเดินตึงกลมน้ำพอแล้วเดินตึงกลมแล้ว
เดินจงกรมนะพอ
อืม อืม อ๋อเพิ่นจังได้มองเดินจงกรมนำว่าซั่นเพิ่นสิ
เอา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 อันนี้บ้านตัวอ่ะ
เอ่อตั้งสมาธิ
สาธุสาธุ
อืม
เราว่าดีใจละได้ดีใจละได้เลย
อ่าดีใจ
ลูกให้ล้าน
ให้ลูกได้เบิ่งอีหลาเจียวนางไม่ปู
คนเด้อปูเด้อ
อืม
ลูกให้ล้านได้แน่
ฮัลโหลตอนนี้ไปมาเนี่ยเอา
อืม
เอาสวบเอาเอาสวบเอาขัดสวบเอาขัดสวบ
อืมชัดๆว่าซั่นครับ
เอา ห้าสองสาม
อืม
แต่นี่ว่าห้าสองสาม
ห้าสองสาม ห้าสองสามครับ
เราแห้งกระดาพ่อเป็นยังถือว่าได้ไง
อืม
ห้าสองสาม
ห้าสองสาม
เอา
แม่นๆบ่ละปูบ่แม่น
ครับอ่า อืม
เอา
อืม อืม
เอาแม่นๆเด้อ
เอาเอาห้าเจ็ด
อ่าห้าเจ็ดนะห้าเจ็ดมาแน่ๆครับบัดนี้ห้าเจ็ดมาแน่ๆครับบัดนี้อืม
ห้าเจ็ด ห้าเจ็ด เอายังดังฟังชัดมาพ่อพ่อเฒ่าจักเทือกกันยังมา
อ่าเสียงดังฟังชัดปะเนี่ยครับ อ่าโอ้ย
ยังชัดกว่า
ปูปูปูขาวนี่คนบ่เท่าเด้ครับ
เอาคันว่าจังดังถือว่าได้กิน น้ำมะพร้าว
เออนั่นนะครับมันบ่ <laughs> เออเพราะว่าปูขาวนี่มักน้ำบักพร้าวอะไรเด้ครับ <laughs>
มันบอกว่าถึงวันนี้ไม่ได้กินสร้อยจูเด้
<laughs>
อันเป็นให้ให้กันสิบ่ได้
ได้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 กินข้าว
ไปไปกิน
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พ่อไหวด้วยนะครับเด้อ เข้ามาเบิ่งแล้วกดไลค์กดแชร์ผู้ใดเข้ามาใหม่กดไลค์กดแชร์กดติดตามพ่อไหวนะครับอ่าคน
ได้ยินแล้วเนาะปูเพิ่นบอกให้เฮาแล้วเนาะ
ที่เบิ่ง อ่ากดแชร์แชร์พ่อไหวหลายๆเที่ยนะครับ
เพิ่นเบิ่งป้ายป้ายสู้ป้ายนะโอ้เพิ่นสู้ป้ายนะเออพุ่นเด้อ
สู้ไปผม
เบิ่งป้ายเอารถเด้อเพิ่นบอกแล้วแม่ผมบอกแล้วสู้ป้ายกันสูงเลย มาที่มาสาธุดังสาธุสาธุโอ้
โอ้ครับครับครับ
มองไปไกลรถเฮา แห้งสา
โอ้ครับ
เอามันอยู่นะปูหมดเดี๋ยวมันอยู่เด้อ
ต้องสู้ไปจังซี่ครับบัดนี้ค่อยสิแม่นนั่นแหละครับแม่นแล้วบัดนี้อ่ะ
เบิ่งเด้อเบิ่งอยู่ป้ายเพิ่นล่ะผู้บอกบ่ได้เบิ่งอยู่ป้ายเด้อเขียนบ่ได้บอกบ่ได้อ่ะอ่ะตั้งใจเขียนบ่ได้ อ่ะ หันทางหลังเพิ่นนำ อ่ะอ่ะ อ่ะสาธุสาธุอ่าได้สาธุเออสาธุสาธุปู่ย่าสาธุอ่ะ
สาธุจัดการได้เลย
ครับเรียบร้อยนะครับขอเชิญพ่อขาวแม่ขาวนะครับตั้งแถวขบวน
ครับต่อไปเฮาก็ไปติดตามป้ายรถ ทะเบียนแห่องค์ปู่ศรีโธแม่ย่าปทุมมานะครับเด้อเพราะว่าสิมี แห่ต้อนรับ ปู่ศรีโธแม่ปทุมมามามาเข้ามาพร้อมครับ เลขมื้อนี้รู้สึกว่าสิตรงกับเลขทะเบียนรถ ที่แห่มาเด้อครับเด้อ แห่ปู่ศรีโธมาจากนครสวรรค์ครับ ซึ่งซึ่งแม่ผมหวนกับบ่เห็นนะครับพอบ่มีคนเห็นครับบ่มีคนเห็นว่าซื้อดอกแล้วก็บอกเลขมื้อนี้ ออกมา เป็นเลข ตรงกันก็ได้ครับ เอาเอาตามไปเบิ้งครับตามเบิ้งตามเบิ้งครับเพราะว่าหมายเลขรถ เดี๋ยวสิเห็นหมายเลขรถนะครับเนาะ ครับผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พ่อไหวด้วยครับแล้วแชร์ต่อต่อไปครับแชร์ได้หลายครับแชร์ต่อไปเรื่อยๆครับแชร์หลายครับเพราะว่าพ่อไหวก็อยากได้ยอดไลค์ยอดแชร์นะครับเนาะเอาแชร์กันไปเลยครับแชร์ไปเลยครับขอบคุณหลายๆครับที่แชร์พ่อไหวครับ
จำปาอิสกราโหปัสดาการสร้างอิสนามาอัญเชิญอิสมาสายานบารมีอิสมาห้าสิบชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดินสิบสี่ชั้นบาดาล โอมมาโหสกโหปัสนาปฏิตุโถเอสเมยาโอมปัสนาอัญเชิญอิปราหา เอปราสนาปามิสมาหาขอขมาโตปเบธรณี ยี่สิบเอ็ดบางอิสนาปกาสดาโอปราสกราหะปะเอปัสนา อิสมาสดากาหสะอัญเชิญอิสมาโนสิลาปะ อิสมาสดาเอปรา โอมนารายณ์นารายณ์อิสมาสรวัสดาหิประหะหะ นารายณ์สมพุทธมหาสดา อาอิสมาอิสมาสดานาคีนาคาที่ขังไปตรงนี้ข้าพเจ้าอิสมาสดการปลดปล่อยในครั้งนี้อิสมาสดาศูนย์ปฏิบัติธรรมครั้งอิสมายิ่งใหญ่เสมออิสมานาคานาคีเจ้าจงรับรู้ในการกักขังในครั้งนี้ด้วยอิสมาสดาฮะจงสร้างบุญสร้างบารมีอิสมาสดาเกิดมาอย่ายึดติดสิ่งใดอิสมาสดาฮะ บ่วงทางนั้นฮ่าฮ่าอิสดาของเรา เอสมาสนาดารายนารายนารายอิสมา ฮัสดา เอสมาสดาเจริญเจริญบารมีอิสมาสดาฮาสดาเบ เอสมาสดาอิสมาสดาอิสมาธนาคาสดาธรณีอิสมาลหาสเตเฮปราเปิดเปิดเปิดอิสมาสดากะละเฮาไปสดาฮะอีเวตบางอิสดาฮะโอชมนาชมาดาดเอหะอาหะอิสนา โอ้ปัสนาสนาการปริชมาสนาเดฮะ
เอา เอาอันเนี้ย
โอมบรสนาหาเดบราหาสดาอิบรา
เดินไปข้างหน้าหน่อยนึง เดินไปข้างหน้าหน่อยนึง
อาปัสนาการหาปริชมาสนานา
เดินไปแล้วค่อยๆโกยค่อยๆโกย
อาสนาปราหาสนา
โกยชนโกยทีละนิดนะ
อิสมาลาฮาลาฮาสนาปราหา บาสนามเอสมาลาฮาสนามเอสมาลาฮา พร้อม อาสนาภาสนาม อิสมาลาสนาม โอมมาลาสนาม
ซ้ายขวาซ้ายขวา อยู่ซ้ายขวา
โอมมาลาสนามฮาฮาฮา
หนึ่งสอง หนึ่งสองห้านะครับหนึ่งสองห้านะครับเด้อ หนึ่งสองห้าครับหนึ่งสองห้า หนึ่งสองห้าครับ นะครับหนึ่งสองห้าครับหนึ่งสองห้า ครับหนึ่งสองห้า
แม่ย่าศรีปทุมมานะคะ
หนึ่งหนึ่งสองห้านะคะ
ประทับรถท่าน
อ่ะหนึ่งสองห้าครับ
หมายเลขทะเบียนนะคะหนึ่งหนึ่งสองห้า
นะครับ หนึ่งสองห้านะครับเด้อ หนึ่งสองห้านะครับหนึ่งหนึ่งสองห้าซึ่งตรงกับเลข แม่สมหวนบอกนะครับเด้อ แม่หวนบอกกัน อ่าเป็นเลข ห้าสองสามครับห้าสองสาม ห้าสองสามห้าสามสองอันนี้เป็นหนึ่งสองห้านะครับเด้อ ตรงเป๊ะเลยครับเป๊ะเลย
วางวางของ คนที่เหลือเก็บของแล้วรับขับแบบนี้ก็ต้องเก็บ อ๋อถอยถอยสู้ไปตรงนี้
โอมมัสดากายสดาปะหาสดาปะหา
นะครับของพ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปทุมมานะครับ ทีมงานพานพุ่มนี้เลยทางด้านหน้าเลยครับครับพ่อทางนี้ครับ เอามีคนเล็งข้างหน้าด้วยพัดเล็งลูกตรงไหมจะได้ขยับทีเดียว ตักตักเล็ง ขณะนี้นะครับ